อ้าว
ก็ตอบมองกล้องนะ
ครับผมก็
ชาคูซ่าค่ะ
ตอนนี้มือกลองผมอยู่พักอยู่ข้างหลัง
ไม่ใช่ข้างหลังยังไม่พร้อมเหรอ
โอเค
พร้อมไหมคะ
สักครู่ค่ะ
แป๊บนึงนะคะ
แป๊บหนึ่งนะคะ
ต้องหนึ่งต้องหนึ่ง ห้าสี่สามสอง
และ พูดเปิดตัวแคมเปญนี้วันนี้หน่อย
โหวันนี้สนุกมากแบบลั่นแบบสามย่านมิตรทาวน์นะครับผมแบบ คนให้การตอบรับดีมากๆ แล้วก็มีทั้งแฟนคลับของเรา แล้วก็แฟนคลับของเพื่อนๆพี่น้องศิลปินนะครับทางฝั่งของพวกเราทั้ง Music Creator ด้วยนะครับแล้วก็ทางฝั่งของโออิชิชาคูซ่าด้วยครับ
ใช่ครับ สามย่านสะเทือนเลย
สามย่านสะเทือน
ผมยาสะเทือนจริง
อ่าบรรยากาศวันนี้เป็นไงบ้างบรรยากาศวันนี้
บรรยากาศอบอุ่นครับ ตอนเล่นก็มีเหงื่อออกบ้างอะไรอย่างเงี้ยครับ
ไม่ไม่อบอุ่นเลยร้อนเลย
ร้อนเลยร้อนเลย เพราะว่ามันเดือดไงครับ วันนี้นะครับ แต่ว่าเราไม่ต้องห่วงเพราะเรามีเครื่องดื่มที่จะเติมความสดชื่นให้กับพวกเรานะครับ
เครื่องดื่มอะไรฮะเครื่องดื่ม
ชาคูซ่าไง
อ่าชาคู
เห็นมีสองสีเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
สองสองสีสอง
มีสองสีสอง
อ๋อสอง
รส
รสชาติ
สีของผมเป็นของผม
อ่า
represent ความเป็น honey lemon นะครับผม
ความเป็นองุ่นเคียวโฮนะครับ
ครับผมถ้าใครชอบแบบความหอมแบบองุ่นก็ต้องคนนี้เลย
อ่า
ใครชอบความแบบว่าหอมหวานก็ต้องเป็น
แล้วหอมหวานเหรอ
แต่
หวานจริง
แต่คือชอบชอบแย่งกันกิน
แต่ชอบแย่งกันกินจะบางทีก็สลับกันบ้าง
เออ
ใช่
เอ๊ะแปลกๆนะ
เอาพูดถึงความซ่ามีดี
ครับผม
แล้วก็เพลงเราซ่ายังไง
พวกเราก็เป็นคนซ่าๆ
เออ
ใช่แบบเป็นคนแบบสนุกสนุกนอกกรอบไม่ได้แบบว่าเป็นเด็กเรียบร้อยขนาดนั้น แต่ว่าในสิ่งที่พวกเราทำอ่ะมันก็สุดท้ายปลายทางก็คือความสร้างสรรค์แหละผมเชื่อว่าเด็กในวัยเรา หรือว่าแม้กระทั่งวัยที่โตขึ้นในยุคนี้เจนเนี้ยผมว่าทุกคนมีความเป็นเด็กมีความซ่าในตัวกันอยู่เสมอ
ซ่าจนมีเพลงเลยเน
อ่า
ซ่าจะมีเพลง
าะเออ
อยากให้พูดเรื่องเพลงหน่อย
ใช่ครับ ครับผมเพลงนี้ก็ได้แชร์ไอเดียกับพี่ๆทางโออิชินะครับผมก็ได้เพลงของพี่ๆ twenty-five Hours นะครับผมมาทำการเหมือน rearrange ใหม่ มาทำการแบบว่าให้เหมือนกับว่าซ่ามากยิ่งขึ้น เพราะว่าจริงๆแล้ว direction ของพี่ๆเขาเนี่ยค่อนข้างตรงกับสินค้าอยู่แล้วนะครับ ตรงกับความที่แบบว่าซ่ามีดีอยู่แล้ว มีความนอกกรอบ มีความแตกต่าง มีความสนุกสนาน แต่พวกเรามาเติมความซ่าในแบบของ PaperPlanes ได้มากขึ้น
ความรู้สึกที่เราได้เป็นคู่แรกของชาคูซ่าเป็นยังไงบ้าง
อ๋อเพิ่งจริงๆเพิ่งทราบตอนที่พี่ๆบอกเลยเนาะ
เออ
ใช่รู้สึกดีใจมากรู้สึกแบบ
ใช่
เป็นเกียรติอะ
เป็นเกียรติเป็นเกียรติกับพวกเราเพราะว่าเรารู้สึกว่าการที่เราการที่คนคนหนึ่งหรือคนกลุ่มหนึ่งจะได้มา represent สินค้ามันต้องมีความเหมาะสมบางอย่าง
ค่ะ
เราก็เลยรู้สึกว่าโอเคดีแล้วที่ตอนเด็กๆเราซ่าเนี่ยจนมันติดตัวเรามาถึงตอนโตพี่ๆเขาเลยเลือกเราอะไรเงี้ย
อย่างที่บอกว่าความที่มันซ่ามีดีอะแบบมันต้องมีซ่าแล้วมีประโยชน์อะซึ่งแบบมันรู้สึกว่า
ครับ ใช่
พอเราถูกเลือกอะแบบว่าผู้ใหญ่อ่าดูมีประโยชน์
เราดูมีประโยชน์ขึ้น
โอเคสุดท้ายฝากหน่อยค่ะเพลงแล้วก็ดาวน์โหลดยังไงได้
อ่า
ครับผมตอนนี้เพลงของพวกเรานะครับกับทำอ่ากับโออิชิชาคูซ่านะครับผมก็
บ้าง
launch ไปเรียบร้อยแล้วนะครับเพิ่งปล่อยเลยครับผมสามารถเข้าไปดูได้ทาง
วันนี้เลย
YouTube นะครับ search ว่า PaperPlanes แรงโน้มถ่วงซ่ามีดีนะครับผมในนั้นมีแบบ element หลาย ๆ อย่างที่พวกเราอยากให้ไปดูว่ามันแบบมันเปลี่ยนแปลงไปกันขนาดไหน และที่สำคัญครับพวกเราอ่ะใช้เสียงกระป๋องของชาคูซ่า
อู้
มาทำเป็นเครื่องดนตรีในนั้น เยอะมาก ๆ อยากให้ทุกคนลองไปดู
มี มีทั้งมีทั้งเสียงที่เราฟังออกว่าเป็นกระป๋อง
อ่า
แล้วเสียงที่แบบเอาไปทำเป็นเสียงอื่นโดยที่ทุกคนอาจจะไม่รู้ว่าเป็นเสียงกระป๋อง
ต้อง challenge ไหมต้องเป็นต้องทำ challenge นับไหม
ต้องต้องต้องไปต้องไปอ่า challenge ทำเคาะกระป๋องครับ
อ๋อ เออ งั้นฝาก ซากุซ่า
ให้ให้มาลองดื่ม
ครับผม
ครับผมผมเชื่อว่าทุกๆคนน่าจะรู้จักโออิชิชาคูซ่ากันอยู่แล้วนะครับผมแล้วก็เราอยากจะเชิญชวนเพื่อนๆกลุ่มใหม่ๆที่แบบว่าอยากจะหาเครื่องดื่มที่ทั้งซ่าแล้วก็ทั้งมีประโยชน์นะครับผมเพิ่มความสดชื่นนะครับแล้วก็รสชาติอร่อยนะครับผมอยากจะแนะนำเป็น
ที่สำคัญตอนนี้มีเป็นแพคเกจจิ้งใหม่ด้วย
อ่า packaging ใหม่ก็คือเป็นมังงะนะครับผมก็เข้ากับความซ่าแบบพวกเรานะครับผมแล้วก็ลองไปเรื่องหาเรื่องหารสชาติที่ชอบกันนะครับผม
อ่าช่วงนี้เป็นไงบ้าง งานเราเอง ตอนนี้ยังอัดยังอัดแน่นอยู่ปะ
งาน ยังอัดแน่นครับตอนนี้
โอ้ รู้ตายแล้ว อ่ะ
อ่ะ
<laughs> เอออัดแน่นยังไงบ้างตอนนี้
ต้องสู้ต้องสู้ ตอนนี้งานอัดแน่นก็คือเหมือนกับว่าเรา limit งานเอ่อโชว์ไว้ประมาณหนึ่งประมาณสิบห้า สิบห้างานแต่ว่าเราเอ่อย้ายมาทำเป็นเอ่อเบื้องหลังมากขึ้นเหมือนแบบว่าถ้าช่วงนี้จะได้เห็นเราเหมือนว่าไปอยู่ตรงเบื้องหลังมากยิ่งขึ้นเพราะเรารู้สึกว่านอกจากเบื้องหน้าแล้ววันหนึ่งกราฟของวงมันก็จะมีคงที่อะไรเงี้ยเรารู้สึกว่าการกลับมาทำเบื้องหลังมันจะมีความมั่นคงมากยิ่งขึ้นเพราะเราก็ยังได้อยู่กับดนตรีด้วยอะไรเงี้ย
ใช่ใช่
อาถามถึงงานพรีเซนเตอร์บอกว่าปีนี้กว่าไปกับยี่สิบตัว
จริงหรือเปล่า
ประมาณ
โอ้
น่าจะ
เอออารู้สึกไงบ้าง
ถ่ายไปแล้วสิบกว่า
รู้สึกไงบ้างทีมเราขนาดนี้
ก็คิดว่าตัวเองมีประโยชน์ขึ้นในปีนี้แหละครับผมรู้สึกว่าตัวเองซ่ามาตลอดเลยแล้วก็ ไม่ไม่คิดว่าลูกค้าจะให้ความไว้วางใจพวกเรา
อ่า
อ่าได้ได้ได้เหมือนเล็บ
รู้สึกดีนะที่แบบว่ามีคนเห็นคุณค่าเรา
รู้สึกดีใช่แล้วก็ที่สำคัญเราได้กินแบบของอร่อยได้ใช้ของดีๆตลอดเลยเพราะว่าสินค้าแต่ละตัวที่พวกเราเป็นพรีเซนเตอร์อ่ะคือแบบตรงตามที่เราชอบมากๆเลยใช่อย่างเครื่องดื่มอะไรเงี้ยเราก็ได้ทานตลอดใช่
บอกว่า อาฟันเป็นแบบร้อยกว่าล้านค่ะเขาบอก
อยู่ที่แกรมมี่นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ล้อเล่น
เฮ้ย
<laughs> ยอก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 ก็ก็ก็พอแบบเขาเรียกว่าชีวิตดีขึ้น
เออ
ครับสามารถมีแบบว่าใช้ชีวิตได้อ่าได้ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็ได้เหมือนแบบโฟกัสในสิ่งที่เราชอบ
เออ
เพราะเราไม่ต้องพะวงเรื่องเรื่องเงินมากครับใช่
กับคำว่าเป็นพรีเซนเตอร์ของตอนนี้ครับรู้สึกเราเป็นพรีเซนเตอร์หลายอย่างมาก
ใช่ครับขนมเด็กไปยันเอ่อโห
โอ้โห
ไปยันครีมทากันยุง
ลืมนะเออใช่
อะไรอย่างเงี้ยครับไม่รู้ว่าจะมาแบบ
บางบางอย่างยังยังไม่ได้ ปล่อยออกมาก็ว้าวอยู่
อืม
ใช่ใช่อ๋อใช่ใช่
ยังมียังมีอีกด้วย
มี ปล่อยยัง
เห็นว่ายังติดต่ออย่างต่อเนื่องอย่างต่อเนื่อง
ใกล้แล้วใกล้แล้วใช่ ปล่อยอย่างต่อเนื่องใช่ครับก็รอดูว่าจะไปสุดที่ตรงไหนนะ ใช่ใช่
ซึ่งเราก็ยังสนุกกับกับงานที่แบบเข้ามาทุกทุกรูปแบบ
ใช่ยังสนุกตอนที่ยอดเงินเข้าในบัญชีอ่ะแบบ ดูแล้วแบบโหสนุกมาก
เออ
มีแรงมีแรงพอเพราะว่าไหนแบบเงินเข้าไหมมีแรงทำงานทันที
ดูอยู่อย่างนั้นทั้งวัน
เออ ไม่ต้องเป็นเสียหรือยัง
อะไรนะครับ
เป็นเสียหรือยังเป็นเสียหรือยัง
พวกเราก็ยังใช้ชีวิตแบบเดิมใช่ยัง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 ประหยัดเหมือนเดิมครับพวกเรา
เออ
ยังรับได้เรื่อย
ยังยังยังมีแรงใช้เงินกันอยู่ครับยังรับได้
ค่ะ
ก็ก็มีแรงทำงานนะ
เรื่อยๆใช่ใช่ครับ
ๆเอออาถามถึงชีวิตเราเปลี่ยนไปยังไงบ้าง พอมันพอมันงานเยอะขึ้นอะไรเงี้ย
พอมันงานเยอะขึ้นเออ
ก็อ่าสิ่งแรกที่เปลี่ยนไปก็คือทำงานทำงานแบบเป็น routine มากขึ้นแบบว่าตื่นเช้ามาไปทัวร์อ่ากลับมาทำงานเบื้องหลังต่อเป็นอย่างเงี้ยครับ loop ๆไปเรื่อยๆแต่ว่าถ้าถ้าในแง่ความแบบว่าบทบาทหรือการรับผิดชอบสังคมอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิงก็คือเหมือนกับ เรื่องบางเรื่องเราก็เราก็ต้องเลี่ยงเลี่ยงที่จะทำในที่สาธารณะมากขึ้นอะไรเงี้ยครับแล้วก็คิดคิดหลาย ๆ หลายๆ step มากขึ้นเพราะว่า
ไอ้
มีเยาวชนแล้วก็แบบพี่ๆน้องๆอะไรเงี้ย
งานงานดึกตอนนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์ก็คือบ๊ายบายหรือเปล่า
อะไรนะครับ
งานงานดึกสำหรับพวกเราอ่ะ
งานดึกมีครับ
ยังยัง
ยังยังเป็น
มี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 
ทำเนาะ
ยังเป็นหลักอยู่ครับ
เป็นหลักอ่าสมมติว่าเดือนหนึ่งสิบห้างาน เราจะเล่นดึกสิบห้าแล้วก็จะแทรกงานกลางวันเข้าไปอ่าใช่
เออไอ้ไอ้บอกว่าล่าสุดซื้อบ้องซื้อบ้าน
ใช่เป็นเป็นบ้านหลังที่สองใช่ก็เจมก็ซื้อเพิ่งซื้อบ้านหลังแรกไป
เออ
เหมือนกับว่าก็พอใช้ชีวิตมาประมาณนึงทุกคนน่าจะรู้ไลฟ์สไตล์ตัวเอง แล้วก็หาอะไรที่มันตอบโจทย์กับชีวิตตัวเองอะไรเงี้ยครับก็ก็เป็นของขวัญให้กับตัวเองตอนแบบวันเกิดอะไรเงี้ยครับให้เป็นรางวัลชีวิต
แต่ละคน แต่ละคนฟินไหมพอเราได้ได้ทำเพื่อชีวิตตัวเองได้ได้ได้ตอบแทนตัวเอง
ฟินเพราะว่า โอ้ฟิน
สนุกสนุกครับ
มีเสียน้ำตากันบ่อยครับเพราะว่าเราสองคนอ่ะผ่านกันมาแบบเยอะมากๆแบบว่าตั้งแต่วันที่ไม่มีอะไรเลยดูเดี๋ยวมันดูเศร้าเกินไปนะครับ
เฮ้ย
ใช่แต่ว่ามันจริง เพราะว่า
เป็นเรื่องจริงครับ
คนนี้คือแบบเอาแต้มแต้มร้านสะดวกซื้อไปแลกซาลาเปากินเลย
อ๋อชีวิตผ่าน emotion ทุกอย่างมัน
ใช่ แล้ววันที่แบบเจนกำลังจะดังอะครับ
เออ
เขาไม่มีงานทำพอดี
อ๋อ
ก็คือก็คือ
ตกงานพอดี
ก็คือพงาบพงาบอยู่แล้วอะแบบอยู่เงี้ยพงาบอยู่เงี้ย
งานทัวร์ปุ๊บเข้ามาพอดี
งานทัวร์เข้ามาพอดี
รอด
ไม่งั้นแย่เลย
จนวันนี้ซื้อบ้านเป็นของตัวเองความรู้สึกเป็นยังไงบ้าง
ใช่
ก็รู้สึกดีใจครับแล้วก็ภูมิใจที่แบบว่าเราทำกันแบบว่าไม่เหนื่อย
อ่า
แล้วก็ทำโดยที่แบบว่าไม่ท้อแล้วก็ พอวันหนึงมันถึงเป้าหมายแล้วก็รู้สึกว่าเออเราเลือกถูก
น้ำตาแห่งความภูมิใจมายัง
ร้องไห้ไปในรายการอะไรเงี้ย
ร้องไห้ไม่ออก ดีใจแต่ร้องไห้ไม่ออก
ร้องไห้ไม่ออกแต่หน้าเจนอยู่เงี้ย
เออ
พอเราได้เห็นบ้านจากน้ำพักน้ำแรงเป็นไงบ้างจากน้ำพักน้ำแรงเราเป็นไงบ้างได้ได้เห็น
อะไรนะครับ
พอได้เห็นบ้าน
บ้านจากน้ำพักน้ำแรงของเรา
ที่เป็นน้ำพักน้ำแรง
ผมมีเรื่องสั้นๆเล่าให้ฟังตอนเขาเข้าไปหมู่บ้านเขา
อ่าว่า เออ
นะวันแรกเขาเข้าเข้าไปด้วยกันที่แบบว่ารปภถามว่า มาทำอะไรครับมาดูบ้านครับ
เออ
รอบที่สองเขาเข้าไปมาทำอะไรครับมาบ้านตัวเองครับนี่
เออ
ปกติปกปกติเขาจะแบบว่าเข้ามาแล้วแบบว่าติดต่อนิติครับอะไรอย่างงี้รอบที่ผมมา
แลกบัตรอ่า
อ๋อบ้านเลขที่นี้ครับนี่
นี่ ไปเอิดซะแล้ว
เออ เรียกว่า
อะไรประมาณนั้น
มันโอเคมันชีวิตมันโอเคขึ้นเยอะ
ใช่ก็สนุกสนานกันไป
อืม ไอ้ทาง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 เรื่องทางเรื่องทางเรื่อง
อ่ะอ่ะอีกเรื่องค่ะ
ทางเรื่องไอ้บอกว่าช่วงนี้ยังมีแบบว่าพ่อแม่ให้อัดพวกอัดคลิปสอนลูกอยู่เหมือนเดิม
โอ้มีครับมีมีมีแอบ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 ปฏิเสธบ้างเพราะว่าเพราะว่าอัดคลิปนึงก็ใช้เวลานานอะไรเงี้ยอยากเราอยากจะทำให้เหมือนแบบเท่าเท่ากันทุกคนด้วยแบบถ่ายรูปอะไรเงี้ยเพราะว่าผมเชื่อว่าสุดท้ายคุณพ่อคุณแม่ก็ต้องไปเลี้ยงน้องๆเนาะ
คุณแม่
เราเราเราอาจจะช่วยได้สามวันสมมติว่ามีคลิปให้น้องๆน้องๆก็อาจจะแบบเป็นเด็กดีสามวันอะไรเงี้ย แต่สุดท้ายคุณพ่อคุณแม่เขาก็ต้องไป
ส่วนใหญ่ให้สอนเรื่องอะไรคะ
ส่วนใหญ่ให้สอนเรื่องอ่าการตั้งใจเรียนตื่นไปโรงเรียนอะไรอย่างนี้ครับ
เป็นเด็กดีนะอะไรอย่างเงี้ย
เป็นเด็กดีอะไรเงี้ยเลิกเล่นเกม
เออ
อันนี้อันนี้บอกไม่ได้เพราะว่าผมเชื่อว่าเด็ก
พี่ๆก็ยังเล่นกันอยู่เลย
พอเราก็เล่น
เราก็เล่น
พอเราก็เล่น
ใช่พวกเรายังเล่นเกมกันอยู่ก็เลยไม่กล้าบอกก็เลยบอกไปว่าเล่นให้เป็นเวลานะ
เออ อ่า
อ่าอะไรประมาณนี้
รู้สึกไงครับอยากเป็นต้นแบบของน้องๆ
รู้สึกสิ่งเสี่ยงรู้สึกกลัวว่าวันหนึ่งจะทำอะไรไม่ดีออกไป
ว่า ก็ยังเสี่ยง
เออ
อย่างเช่นสมมติว่าแบบอ่าดื่มอะไรอย่างเงี้ยสมมติว่าเดินไปแล้วน้องๆเห็นกลัวน้องๆเดินไปหาร้านชำป้าอะไรเงี้ยซื้อ
อ๋อ
ก็ยังต้องระวังตัวเองมากขึ้น
ก็ต้องเขาเรียกว่าวางตัวให้เหมาะสมดีกว่าใช่พวกเราก็ก็ก็เป็นผู้ใหญ่แล้วมีผิดมีถูกอะไรเงี้ยครับก็เรียกว่าวางตัวให้เหมาะสมดีกว่า
เออ
ฝากกับน้องๆหน่อยคนละข้อฝากกับน้องๆคนละข้อค่ะ
ฝากถึงน้องๆคนละข้อใช่ไหมครับ
เออ
อ่า ผมคิดว่าใช้ชีวิตให้มีความสุขผมอยากให้น้องๆแบบมีความสุขมากๆเพราะตอนเด็กๆเราเราขาดอ่า moment ช่วงวัยเด็กไปเยอะช่วงวัยเด็กมันมันมันพอมันผ่านไปแล้วมันกลับมาไม่ได้แล้วใครๆก็อยากเด็กใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่ไหมครับยังยังอยากเด็กกันอยู่
แน่นอน
ยังเด็กอยู่ค่ะ
ยังเด็กอยู่อะ
ยังเด็กอยู่ด้วย
โอ้โหใช่ครับอยากให้แบบใช้ชีวิตเด็กให้เต็มที่
อ่ะเป็นเหรอคะ
ก็คงอยากให้สนุกกับสิ่งที่ทำอะไรเงี้ยเริ่มเริ่มด้วยความสนุกแล้วก็ อ่า อันนี้เมื่อกี้เลยมีความเป็นเด็กในตัวเองให้เยอะ
อ่า
โตขึ้นก็ยังแบบอยากให้เก็บความเป็นเด็กไว้อะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วข้อสอบแล้วข้อสอบ
เราก็สอบนะ
<laughs>
โอเค
เออโอเคคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณมากครับ
ขอบคุณ
อ่าถ่ายถ่ายรูปยืน หนึ่ง